สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดๆนะคะ แกงหน่อไม้สดๆใส่ ใส่ปลาหมึกนะคะ ใส่ปลาหมึก น้ำใบยะนางนะคะ หรือว่าข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือ น้ำใบยะนาง ฤดูฤดูการกินแกงหน่อไม้นะคะ ช่วงนี้ อืม ใบยะนางก็เขียวมากเลย ฝนตกใหม่นะคะ ฝนตกใหม่ทำให้ใบยะนางสีเขียวสด คนนะคะ เดี๋ยว ก็เบื่อติดหม้อ ติดก้นหม้อนะคะ ต้องคน ช่วงที่เราเอา อ่าข้าวเบือใส่นะคะ ช่วงแรกๆเราก็ต้องคน อืม อยากให้ดูใกล้ๆนะคะ สีสันน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ สีสันน่ากินมาก เดี๋ยวไปเตรียมผักแป๊บ คิดว่าไม่มีใบอีตู มีอยู่นะคะ อันนี้ผักอีตู อันนี้ผักสะแงะนะคะ จะเตรียมล้างนะคะ นะคะ วันนี้ แกงแบบเร่งรีบนะคะ กินร้อนๆ ช่วงเช้าๆนะคะ ว่างเวลาว่างเยอะนะคะ วันหยุด วันหยุด อ่า เตรียมผักเรียบร้อยแล้ว อีตู่สะแงะ เตรียมใส่หม้อ แถมดอกฟักทองกับยอดฟักทองมา อ่า เดือดได้ที่แล้ว เตรียมปรุงรสนะคะ เตรียมปรุงรส อ่า ปรุงรสด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าต่อน ปลาร้าสองพันปีนะคะ ดูกระปุก ปลาร้าสองพันปี อ่า ลงหม้อนะคะ ลงหม้อ อืม หอมนัวๆเลย อ่า อันนี้ปลาร้าไฮโซนะคะ ปลาร้าไฮโซ อ่า ปลาร้าห้างนะคะ อืม เริ่มน่าอร่อยละ ใจอยากไปเก็บผักหวานมา มาใส่ด้วยนะคะ อ่า ไม่มี คงเวลาคงไม่ทันละ เอาผักเหล่านี้ลงนะคะ ผักอีตูสะแงะลงไป อืม ใกล้ๆจังเลยเนี่ย อืม หน้าตาน่าทานนะคะ อันนี้แป้งนัวนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ แกงหน่อไม้สดเราวันนี้นะคะ กิน อ่า แกงใส่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกตัวเล็กๆนะคะ จะได้นัวๆ ใกล้สุกแล้ว แกงใส่ปลาหมึกนะคะ อ่า คงได้ที่แล้ว ไหนชิมหน่อย อืม อืม เยี่ยม ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ทานด้วย ทานเช้าด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย